สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกคน คุณรู้หรือไม่ครับ ว่านักตบลูกยางสาวไทยยังคงเป็นที่ต้องการสูงสุดในเอเชีย และถูกยกย่องเป็นหนึ่งในชาติอาเซียนที่ส่งผู้เล่นออกไปเล่นลีกต่างประเทศได้มากที่สุด ไทยไฟลุกเลยละครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวดีและความเคลื่อนไหวของนักวอลเลย์บอลไทย ทั้งชายและหญิงที่ไปสร้างชื่อเสียงในลีกต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ยุโรป หรือแม้แต่ลีกในอาเซียน แม้ปีนี้ทีมชาติไทยอาจมีฟอร์ม drop ลงบ้าง แต่ศักยภาพและฝีมือของนักกีฬาไทยยังคงเป็นที่จับตามองเสมอ ยินดีด้วยนะครับ ศักยภาพทีมชาติไทยในสายตาต่างชาติ ถึงแม้ตัวหลักบางคนไม่ได้ลงสนาม แต่ผู้เล่นไทยคนอื่นๆ ก็ยังโชว์ฟอร์มดี จนหลายลีกในเอเชียยอมรับว่า ถ้าไม่นับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไทยคือชาติที่แข็งแกร่งที่สุด และมีนักกีฬาที่พร้อมไปเล่นลีกต่างประเทศมากที่สุด ไทยยอมรับได้เลยนะครับ นักกีฬาหญิงที่กระจายตัวไปทั่วโลก ตอนนี้มีนักกีฬาหญิงไทยกว่า 21 คนไปเล่นต่างประเทศ ญี่ปุ่น อัชราพร ชัชชุอร ถัดดาว อัธยา และดนพร เกาหลีใต้ก็มีธนชา ยุโรปก็มีพิมพิชยา และศศิภาพร ที่อเมริกาก็มีปิยนุชและพรพันธ์ ไต้หวัน เนปาล เวียดนามก็มีนักกีฬาหญิงไทยไปร่วมเสริมทัพนะครับ นักกีฬาชายก็ไม่น้อยหน้า หลายคนได้ไปเล่นในเวียดนาม อินโดนีเซีย และไต้หวัน ซึ่งถือเป็นโอกาสดีในการเก็บประสบการณ์ ภาพรวมอาเซียน เวียดนามก็เริ่มมีผู้เล่นไปต่างประเทศมากขึ้น เช่น เจนทีนทันจุย และที่บิ๊ก ฟิลิปปินส์ก็มีซูเปอร์สตาร์อย่างจาจ้าซานิยาโก ที่ตอนนี้ใช้ชื่อซาจิมิโนวาไปเล่นในยุโรป อินโดนีเซียส่งผู้เล่นหญิงไปลีกตุรกีเช่นกัน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าไทยยังคงเป็นเบอร์1ของอาเซียนในด้านการส่งออกผู้เล่น และยังช่วยพัฒนาลีกต่างๆของเอเชียอีกด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านักวอลเลย์บอลไทยทั้งหญิงและชาย ยังคงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ และมีบทบาทสำคัญในหลายลีกทั่วโลก แม้ลีกยุโรปจะมีมาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่นี่ก็เป็นแรงผลักดันให้นักกีฬาของเราพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อกลับมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคต อีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆด้วย ยินดีเรื่อมด้วยนะครับ ถ้าคุณรักและเชียร์วอลเลย์บอลไทยเหมือนเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ รวมทั้งคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าคุณอยากเห็นนักกีฬาคนไหนไปสร้างชื่อในลีกต่างประเทศมากที่สุด ขอบคุณครับ